สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเตียฟ้าที่ Easy Car สาขาพหลโยธิน เจ็ดสิบสาม นะคะ วันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ Honda City ปี สองพันสิบแปด สีเทาคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรามาชมรอบคันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ค่ะ ส่วนภายในนะคะ ภายในของเราจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ เป็นจอ แอล อี ดี กุญแจ keyless นะคะ ค่ะ เรามาชมห้องโดยสารนะคะ ค่ะ Honda City คันนี้นะคะ เป็นห้าที่นั่งนะคะ สวยๆ ทรงสปอร์ตเลยนะคะ มาชมรอบคันเลยค่ะ ค่ะ คันนี้จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ Easy Car ของเรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ สาขาแรกคือสาขาพหลโยธิน เจ็ดสิบสาม นะคะ ติดกับถนนใหญ่นะคะ ส่วนสาขาที่สอง ตรงสะพาน สองร้อย ปีนะคะ สาขาที่สามคือสาขาคลองหลวงคลองสองตรงวัดพระธรรมกายนะคะ หากลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ รถของเรามีให้เลือกมากมายกว่า สี่ร้อย คันนะคะ ออกง่ายได้จริงที่ Easy Car นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฟ้าขอฝากโปรจองจัดจบที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ออกง่ายได้จริงที่ Easy Car นะคะ